มหนึ่งมหนึ่งชอบ ชอบพี่มหกโห อะไรเนี่ยมหนึ่งชอบพี่มหก <laughs> แล้วชอบกับเพื่อนอีกคนด้วยนะ ไม่ตีกันด้วยนะ แบบว่า นั่นนะแบบว่า ไปถามพี่พี่ชื่ออะไรล่ะคะอะไรเงี้ย ไปถามกับเพื่อนอีกคน เพื่อนอีกคนมันไม่กล้าถาม แต่มันก็ชอบเหมือนกันนะ ก็เลยไปถาม พี่พี่ชื่ออะไรล่ะคะ พี่ชื่อนี้ตึ๊ดตึ๊ดครับอะไรเงี้ย แล้วก็ กรีดกราดกับเพื่อนอีกคน ซึ่งมันควรจะมีแค่คนเดียวที่ชอบเป้าวะ <laughs> แต่เราชอบกับเพื่อนอีกคน งงมากค่ะ เออ พี่เขามีแฟนแล้วค่ะ ลืมไปเลย ก็ว่าอยู่ทำไมเขาไม่สนใจ พี่เขามีแฟนแล้ว คือตอนนั้นอะเออ ไปหาแบบว่าโคนัน ลูกศิษย์โคนัน บอกเพื่อนว่า เออ ไปหา Facebook พี่คนนี้ สรุป <laughs> เปิดไปเจอรูปพี่เขาแล้วก็แฟนเขาค่ะ จบ แต่ แต่เขาแบบ น่าจะคบกันนานมาก